นางแบบของเรามาอีกแล้ว สวัสดีวันศุกร์ค่ะ บอนไซสวัสดีสิคะลูก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ให้อันบริษัทล้างบ้านมาเฮ็ดความสะอาดบ้านให้ มาล้างบ้าน นางแบบย่างแต่นำกล้องติลูก มักกล้องหลายติล่ะ ล้างอันมันสกปรก มันบ่มีแต่ขี้ฝุ่น มีแต่ขี้ฝุ่น เลยให้บริษัทล้างบ้านมา ขี้ฝุ่นเต็ม บริษัทล้างบ้านมาเฮ็ดให้ นั่นแหละ ขาว ตาเซาเจ็บไปลูก นางแบบ นางแบบของเรา พุ้น เพิ่นเห็นแนวกิน พุ้น พุ้น พอแล้ว พอแล้ว บริษัทเฮ็ดความสะอาดบ้าน ขี้นกขี้หยัง ขี้ฝุ่น บรรยากาศบ้านสวนสาวอุดรจ้า เพิ่นนำขนม ข้างบ้าน อันนี้ว่าสิเอาต้นไม้ลงแล้วปลูกหญ้า ตรงนี้ ต้นไม้ลงแล้วปลูกหญ้า บอนไซคือย่างนำย่าแท้ลูก ย่างนำยายแท้ หึ นางแบบใหญ่พุ้น อิ่มไป ข้าวกินอิ่มไปลูก หึ มื้อวานบ่ได้กินข้าวเช้าติ เขาบ่เอามาให้กินติล่ะ หึ นี่อีอ้วนบ่แม่นมีลูกตินั่น หึ นั่นล่ะไปเชิญชวนผู้บ่าว บ่าวดำเข้ามาหลาย บ่แม่นท้องตินั่น คืออึ่งเลือง หึ คือแสแหลแท้ บ้านสวนสาวอุดรจ้า สาหลังบ้าน บ่อเลี้ยงปลา เดี๋ยวเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่แล้วจั่งสิเอาหญ้ามาลง หรือสิปูผ้ายางบ่ให้หญ้าขึ้นน่ะเนาะ ปูผ้ายางบ่ให้หญ้าขึ้น บ่อเลี้ยงปลาพู้น มื้อนั้นไปขุดอีปูทางพุ้น พุ้น ทางพุ้น ไกลๆ พุ้น พู้น ขุดยามมื้อแลง สิได้ทาสีใหม่อยู่ เฮือนก็ได้ ได้ทาสีใหม่อยู่ ให้เขาล้างความสะอาดแล้วก่อน บ่แม่นเขาเจ้าเฮ็ด เริ่มเฮ็ดแล้วบ่ คือมีเสียงขี้ฝุ่น ดูดฝุ่นมั้งนะ เริ่มดูดฝุ่นแล้ว อันนี้แอร์ห้องโถ แอร์ห้องโถ นี่ห้องในครัว นางงามใหญ่ ตรงนี้ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นครัวนี่ มุมนี่ ต่อออกมาเป็นครัวจากบันไดหลังบ้านนี่ ต่อออกมาจากเป็นครัว ต่อมาเป็นครัว โอ้ย นางแบบเอ้ย ต่อจากตรงนั้นมาเป็นครัว จัก 3-4 เมตร จัก 4 เมตร ต่อออกไปจัก 4 เมตร มาฮอดมุมนี้ล่ะ ถึงไป เพราะว่าห้องนี้ก็สิเอาไว้เฮ็ดห้องอย่างอื่น ห้องเก็บของพุ้นน่ะ ขี้ฝุ่นมันหลายบ่ล้างจั่งใด บ่ล้างจั่งใด ขี้ฝุ่นหลาย ตรงนี้ก็สิม้างออก ไปแม่ ไปหาพ่อแม่ ไปหาพ่อแม่ ไปแม่ หาพ่อเลย เบิ่งเพิ่นย่างอ้วนว่าซั่น ว่ามันมีลูกตินั่น
เออ มีลูกบ่
คือย่างซั่น บ่แม่นสิคลอดแล้วตินั่น นั่นล่ะ ไปเชิญชวนบ่าวดำเข้ามาหาหลาย มันคือย่างซั่น
ย่านผม มันสินอนหงายท้อง
ห้องน้ำ เถียงนาน้อย ก็สิม้างออก เอาต้นไม้ลง เอาดินมาใส่อีก ปลูกต้นไม้ ได้มาแล้วก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ เฮ็ดให้มันเป็นสวนเป็นหยังให้มันแล้วนะ ซั่วสิได้มาได้เห็นใช้เงินหลายแล้ว ไปจ้า ไปเบิ่งเขาเจ้าล้างบ้านต่ออีก หัวกะมาบ่ได้ล้างดอก ขี้เกียจขี้นกอิหยังสิ เขาเจ้าก็สิได้ล้างสิขัดออกให้นะ ขี้ฝุ่นจั่งซี้ มันสกปรกเนาะ ไปจ้ะ แล้ว เดี๋ยวอัปเดตอีกรอบ